กด ของแท้ครับ งูเห่าแผ่พังพานนะครับ ทำยังไงดีนะครับ ของแท้แผ่พังพาน นี่คือแม่เบี้ยนะครับ พี่อย่าไปเฮ็ดเด้อ ปล่อยไปโลด พญางูเห่า พญามีพิษนี่ เพิ่นอันนี้เด้ เพิ่นเป็นนาคีเด้ มันจะไปหาอันนี้ต่อ เพิ่นก็มาหากินต้น เพิ่นเห็นเฮาเรื่อยว่านี่ เฮาสิมีโชคต้น แม่นบ่ล่ะ
ตุ๋ยของเฮาคือเฮ็ดบ่ได้ตุ๋ย
หือ
เออ เดี๋ยวมันก็มาพี่เลย
มาก็ว่าหยัง เพิ่นบ่ตอดเฮาดอก
ของเฮาคือเฮ็ดบ่ได้นี่ บ่ เฮาสิไลฟ์สดนี่
เอาแตะเลย
นี่ นี่มันขึ้นมาจั่งซี้ นี่ นี่ยังอยู่
เบิ่งเสร็จให้ โอ้ เจ้าเอานี่สุดก่อน เป็นโพดซ้ำ
บ่ กดนั่นแหละ กดนั่นแหละ เออ นี่ บ่แม่น แม่นอยู่บ่นั่น แม่นอยู่บ่
เอาแต่เล่นเริ่มเล่น ฮะ เพิ่นยังลึงกับเฮาแท้
เฮาพี่น้อง โอ้ย นั่งอยู่กับเขามาหาโชคแท้
ไม่ได้โชคแล้ว
นี่เฮา นี่เฮา อยู่โอท็อป
เอ้ย งูอีกก็ได้เนาะ